สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาส่งงานหนึ่งลำนะครับ เป็นประดู่ทั้งลำเลย รางทองเหลืองนะฮะตัวนี้ โอเค เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาซ้อมเป้านิ่งนะฮะ ล้มไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราไปตั้งใหม่นะครับ ตัวนี้ครับผมเป็นงานของ น้อง CJ นะฮะ น้อง CJ แก จัดเต็มเลยนะครับ ประดู่ทั้งลำรางทองเหลือง นะครับ แล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์อยู่ตรง ซูเปอร์โรลเลอร์นะฮะ by นะเชษจังนะครับ นี่เลย ของแรงเมืองตราดนะฮะ <laughs> น้องก็จัดมานะฮะ ปึ๊บ วันนี้จะมา test นะครับ step งานก็เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ เป็นมือสอดไม้ประดู่นะครับ จับขวา นะครับ มีหูกวินนะครับผมมีหูกวินสายสะพายพร้อม ไก safe เป็นไก safe นกนะครับ วันนี้จะมา test ลูก 5 มิลนะครับ นี่เลย ลูก 5 มิลในตำนาน เดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆนะครับ วันนี้แดดดีนะฮะวันอาทิตย์วันหยุดของหลายๆท่านเนาะ หลายๆท่านที่ตอนนี้น่าจะออกหมาย <laughs> ก็มันหมานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่างแปะก็ขออนุญาตซ้อมหมายเดิมนะฮะ หมายขวดนะครับ <laughs> โอเคให้ตากล้องมาช่วยจับ ระยะชัก 80 เซนนะครับผมตัวนี้ ดึงยังยาดึงเน้นๆไปเลย ซูเปอร์โรลเลอร์นะครับ ก็ถีบใช้ได้เลยนะฮะ หลบไม่ดีมีปากแตกนะ <laughs> ก็ส่งงานน้อง CJ นะครับผม เดี๋ยวรอไปรษณีย์เปิดทำการนะครับ ก็จัดส่งไปให้น้องเขาก็โอนยอดเต็มมาแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนกันเนาะ อย่าลืมนะครับผม หน้าไม้ยิงปลานะครับ อุปกรณ์หาปลา ติดต่อได้นะครับที่ 0611977175 นะครับ เบอร์นี้ก็จะ ขึ้น ID Line ให้ด้วยนะครับ เบอร์เดียวกันครับผม ฝากผลงานติดตามเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปอะไรก็จะมาลงให้ดูเนาะ ไปก่อนครับวันนี้